โอเคนะผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยด้วยนะครับตอนนี้ก็อยู่ผมอีกครั้งนะผม DevilSkyveR ตอนนี้ก็มีอยู่ในเกม ARK Survival Evolved ฮะเดี๋ยวสำหรับวันนี้นะผมเราจะไปจับสัตว์ที่เหลือทั้งหมดที่เราจับได้นะผมโอเคฮะเดี๋ยวเราไปจับกันเลยดีกว่าครับผมแต่ก่อนหน้านั้นนะฮะเดี๋ยวเรา ไป ทำบ้านต้นไม้ในป่าได้เบิกดีกว่าครับผมโอเคฮะแล้วก็ต้องไป เอาเป็น ยางไม้มาแล้วก็ต้องหาเป็น รังผึ้งนะครับผมโอเคฮะเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับผม พูดมากมาเยอะแล้ว เดี๋ยวของที่เราจะใช้ในวันนี้พุ่งชนก็เลย ของที่เราจะใช้ในวันนี้ก็เป็น อะไรวะ เราต้องพิมพ์ว่าเมทัลน่าจะขึ้นอยู่นะ ไหนนี่ไง ได้ไหม เอามาอันหนึ่งแล้วก็มี แซปเปล่าวะ นี่ไงนี่ไงแซป เอาแซปมาสองอัน ชื่อแซป ไว้สำหรับจับหอยทากแล้วก็พวกตัวที่ใช้เค้กใน part หน้านะฮะ แต่เราต้องไปหาเป็นทาเพจารามาด้วยหนึ่งตัว ไว้ปีนขึ้นไป แถมบ้านนี้ก็ไม่มีตัวอะไรที่แบบ นี่เลย บินได้เลยเฮ้ย เดี๋ยวเรามีอยู่ตัวหนึ่งนี่หว่า เรามีเพลาโกนิสอยู่ ผมมาถึงก็มืดเลยเหรอ มืดไวไปปะไหนว่าเพลาโกนิส นี่ มีหน้ามีน้อยมากตัวนี้ ต้องกดเฮ้ยมา ไม่มีตัวในบ้านวิ่งตามมาแล้วใช่ไหม โอเคไปละ ลืม กูเล่น Genshin Impact เยอะเกินไป บ้านล่างตรงไหนดี โหแล้วมืดตื้อๆเลย นี่ใช่ไหม ตรงข้างล่างเลยกันโอเคลง โห โหโคตรมืด กูนึกว่าป่าช้าไอ้เชี่ย เงียบเลยมีเสียงจิ้งหรีด มาได้ปะโอเค โอเค แป๊บ เราต้องรอยางไม้มันผลิตออกมา เดี๋ยวเราไป หาเป็นพวกสัตว์ดีกว่า เดี๋ยวฟาร์มด้วยเดี๋ยวฟาร์มด้วย ฟาร์มนี่หน่อย อ้าวกูไม่ได้กัดโดนอะไรหรอ เฮ้ยเดี๋ยวถ้าปลาเยอะต้องไปตรงนู้น เดินเข้าบ้านกูหน้าตาเฉย เบอร์รี่ดำมีไหม เฮ้ยมีอยู่500อ่ะลืมไปของเต็ม งั้นเดี๋ยวเราไปฟาร์มมันหน่อยดีกว่า วิ่งไวมากไม่ต้องเสียเวลาเดินไม่ต้องเสียเวลาเดินไกล โอเค ได้มาเท่าไหร่ 4,000 เข้าบ้าน เฮ้ยเดี๋ยวนกจิ๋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 วยังไม่ได้จับ ไปไหนแล้ววะ บินรอดปะ ไปไหนวะ ถ้ากูยิงมึงทีเดียวมึงสลบจมน้ำตายเลยเนี่ย เดี๋ยวกูมีระบบค้างแล้วเหรอวะ ระบบยิงธนูค้างแล้วเหรอเดี๋ยวนี้ เฮ้ยทำไมมันค้างอ่ะ หรือมันยิงในน้ำไม่ได้วะ อ๋อยิงในน้ำไม่ได้ เดี๋ยวเราต้องรีบ ไปเป็นเพื่อนอ่ะไปไหนแล้ววะ นี่ไป โทษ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 กดผิดกดผิดอีกแล้วเร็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 ว คลิกขวาเกนชินมันทำให้วิ่งไว เดินหน้าก็ไวนะแต่พอถอยหลังเนี่ยโอ้โห กูนึกว่าเต่า โอเคตอนนี้ได้เจ้าจิ๋วแล้ว ไม่ควรนกกระจอกไปไหนวะ ก็จะได้ ลืมความจำสั้น ปลาทอง ปิดประตู ปิดประตูไม่ได้ด้วย เย่ได้แล้ว แถวนี้มีนี่เยอะหมีเห็น แต่อยู่ไหนแค่นั้นแหละ กลัวเสือยังไง ตรงไหนหมีมันชุกๆมั้งวะ พูดถึงหมีเอา ยืนไหวอยู่เนาะ แต่อีกสักตัวจะเป็นไร กลับบ้านกับพ่อเถอะลูก วะ เพื่อนไปไหนวะอ๋ออยู่นี่ หมีอยู่ไหนวะ เมื่อกี้เจอก็ตายห่าไปแล้ว อ้าวเหี้ยแต่ละโคริโอ กูจะไปขึ้นต้นไม้ไงดูดิกูจะดู ไม่ขึ้นต้นไม้ กัดชาวบ้าน นี่หมีป่ะ นี่หมูอ่ะ เหี้ย เฮ้ยเพื่อน อยากจับอีกสักตัว พอดีปาร์ตี้มันต้องมี พอดีปาร์ตี้มันต้องมีนายอ้าวนกกูอ๋อนกกูอยู่นู่น เฮ้ย นี่กูไม่ได้ลงหมอดแต่นะมาจากไหนอีกเนี่ย ไม่เป็นไรจับ จับหมดอะ ไปกลับบ้านกันเราเถอะ ที่บ้านยังมีเพื่อนในอีกตัวหนึ่งอะ ดีกว่า ไม่ใช่หมี ผมมาตามหาหมีฮะหมี หมีมันไปไหนเอ้ยรังผึ้ง อ้าว ขอบคุณครับ โอ้ยอีกแล้ว ทีเดียวรู้เรื่องอ้าวนกกูหายไปไหนกัน กูตามหาหมี หาหมีหมีหมี หมีมันเคยอยู่ตรงน้ำตก เฮ้ยควานตัวผู้ควานตัวผู้ เรามีแต่ควานตัวเมียแล้วไม่เคยมีควานตัวผู้ เฮ้ยคุณจะติดหีเกินไปแล้วนะ ที่บ้านกูมีตัวเมียตัวหนึ่ง ไปกลับบ้านเราดีกว่า อย่างนี้ต้องสแกน เฮ้ยนี่อะไร เหี้ยไอ้เชี่ยแม่งโผล่มาต่อหน้ากูเลย เฮ้ยไอ้เชี่ย ไอ้สัตว์เอ้ย คาโน เฮ้ย อะไรของมึงวะ นี่นิวคือรัส มีป่ะ เออจะแล้วหมี ไหวแล้ววะ หมี เซอร์ไพรส์ ไปกลับบ้านดีกว่า อ่ะต่อไปก็ อาชาติน่านี่ยังไม่ถึงเวลา ไอตัวนั่นมันอยู่ไหนวะ เออนี่ไงไปโฟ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 อะไรสักอย่าง สวัสดีเพื่อน โอ้ยอย่ามาอยู่ในระยะกูสิ กูเผื่อพวกมึงกับปีรัญญา อ้าวเหี้ย ป๊บเลยทีเดียว อันสุดท้าย ไปเราไปกันดีกว่า ไป โห ปลิง อยู่2ตัว เอ้าไม่ใช่มึงหรอกวะ ไม้ แอส ก็ปริ้น เอาเฮ้ยวิ่งติด กล้วย นี่ ไปตีไล่นกก่อน อยู่นี่ ถ้ามีระบบติดไฟด้วยเหรอวะ จุดไฟ ปิงหาย อะไรปิง เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องไป เอาไว้นี่ด้วยดิ โคติก ซุปเปอร์เลอร์ เป็นมา3เป็นมา1,300ได้อยู่ โอ้โหและนานชิบหาย โอ้ย อยู่บนฟ้าแห่งฟาดถึงอีกสัตว์ ความสามารถอะไรกัน ไอสัตว์ตกใจหมด มีไหมที่โพคารัส เฮ้ยมีรังบีเวอร์เอาแปลว่ามีบีเวอร์ มีรังบีเวอร์ต้องมี ไอสัตว์เป็นหาอะไร เออจบ ไหนแล้ววะ สวัสดีครับ อ่ะ ไอ้เหี้ยวัวยิงไม่ถึงเลย ลองเป็น อเมริกา sniper อยู่ไหนวะ โอ้ย มันจะแรงเกินไปหรือเปล่าวีเวอร์ ได้ไหมลองดูดิ มาแล้ว หัวแตก headshot กินหรือเปล่าวะ กินนี่หว่า ก็คือค่าสลบฟื้นไวมาก นี่ นี่ยัดแม่งเลยไอสัตว์ เฮ้ย เชี่ยเจอลิงอีก เดี๋ยว ต้องช่วยเอาไม่ใช่เบอร์นี้ เฮ้ย คืออ้าว เพราะมือพี่ลั่นไปเองมึงก็เป็นลายต่อไปแล้วกันนี่ เพราะมือพี่ลั่นไปเอง แดกอ่ะ ช้าชิบหาย แดกไปนะ แล้วก็ไปกับพี่ซะ บีเวอร์ เฮ้ยเดี๋ยวมี mod shop เอาหมดอะ โอ้ stamina ลงรัวๆเลยเฮ้ย mod shop มาเป็นของพี่มา เป็นสัตว์เลี้ยงของพี่ต้องอ้าวสัตว์ เป็นสัตว์เลี้ยงของพี่ต้องเป็นเด็กดีนะจ๊ะ เรียบร้อย ไปดีกว่า บินหาลิง มีไหมลิงแถวนี้ อะไรวะ สัตว์ตกใจหมด โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะฮะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับเดี๋ยว สวัสดีครับบ๊ายบายครับผมเดี๋ยวเราไป หาของใน part หน้าดีกว่าเพราะว่า ยังจับไม่ครบเลยแต่ตอนนี้ก็ได้มาเยอะอยู่แล้วล่ะโอเคฮะบ๊ายบายครับผม
Ahí va con la canción con la que me hice famoso, se llama la de Justin Bieber, Baby se llama. Oh, ah, oh, ah, oh, ah, oh, oh. Eso es el estilo sierreño. You knew you never, I knew you girl. Isapuneva, in I be there. You are my life, you are my heart. Never, never people. Ahí quedamos.